โอ้สวยงามครับเพื่อน ยี่สกไทยนะฮะ ว้าว ได้มาอีกตัวแล้วนะฮะ ยี่สกไทย ตัวเล็กจัง
สวัสดีครับพบกับผมหลิวเสเพจากช่องเสเพ Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสพาเพื่อนมาตกปลากันที่ อ่างเก็บน้ำห้วยเกี๋ยงนะฮะอ่างเก็บน้ำห้วยเกี๋ยง บ้านใหม่จำบอนนะฮะแต่ส่วนมากคนพื้นที่เขาจะเรียกว่าอ่างบ้านจำบอนหรืออ่างจำยอม ก็แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะฮะอ่างจำยอม ก็ มาถึงอ่างละเป็นที่เรียบร้อย สายมากตอนนี้9 โมงละ ดูบรรยากาศอ่างนะฮะ เงียบสงบครับไม่มีคนเลยนะฮะแต่ผม สืบทราบมาว่าอ่างเปิดอยู่นะครับเปิดตลอดเปิดให้ตก แต่ว่าไม่มีคน ครับก็ สำหรับอ่างจำบอนนะฮะเป็นอ่างขนาดเล็กนะฮะอ่างไม่ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันฮะว่าจะ ต้องจำยอมให้อ่างนี้หรือเปล่านะครับหรือยังไงนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมไปจัดของก่อนแล้วกันไม่พูดว่าทำเพลงละ สายมากแล้วครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันครับครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ผมจัดของเป็นอันเสร็จเรียบร้อยละ พร้อมตกละ ตั้งทุนตั้งอะไรเสร็จละ วันนี้ผมจะตกเป็นระยะ 4.5 นะฮะ ตอนเช้าผมจะตกเป็น balance แตะ 2 ตะขอนะครับ คือ แตะ 1 นอน 1 นะฮะ ส่วนทุ่นที่ใช้จะเป็นทุ่นนี้นะฮะ ของ น้าต้นนะฮะ เป็น ทุ่นเสือขาว <coughs> แล้วก็วันนี้จะมีเหยื่อสดด้วย เป็นไส้เดือนนะครับ เอามาลองหลายๆตัว แล้วมีขนมปังด้วยนะ ขนมปังมาเหลือจากแมตช์ที่แล้ว ผมก็เลยเอามาด้วย <coughs> เดี๋ยวลองผสมกับอาหารดูว่า จะมีปลาอะไรมากินบ้างนะครับ ลองดูอาการก่อน เดี๋ยวค่อยปรับกันไปตามหน้างานอีกทีนะฮะ ครับผมมาเริ่มกันเลยครับผม จากที่ดูก็เห็นปลาขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะ ขึ้นโชว์ตัว ค่อนข้าง จะเยอะเลย ก็รอดูฮะว่าเราจะ เจอตัวหรือเปล่านะครับ จะมีดวงหรือเปล่านะฮะ หรือว่าจะต้องจำยอมตามชื่ออ่างนะฮะ หมายแรกลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูกัน ตอนเช้าเราจะปั้นเหยื่อโตหน่อยนะฮะเป็นการอ่อยไปในตัวนะครับผม จะได้ไม่ต้องอ่อยมือนะฮะ เพื่อความแม่นยำนะครับผม อาหารเราจะได้กองตรงจุดเดิมนะครับจุดเดียว เวลาปลาเข้ามันจะมีโอกาสโดนเยอะกว่านะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ลงปุ๊บมีอาการเลยหรือ อันนี้ ตัวแรกนะครับผม ปลานิลจิ๋วของเรา ขังไว้ก่อน ได้แสงงามค่อยปล่อย ดูถ้าเราจะใช้ไส้เดือนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ปลาเล็กน่าจะป่วนแน่นอนฮะดูจากอาการวันนี้ <coughs> น่าจะต้องใส่อาหารไปก่อนนะฮะ วันนี้เป็นเวลา9 โมงกว่านะครับ ทั้งอ่าง คนตกปลาเหมือนจะมีแค่ผมคนเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับรอดูว่าตอนเย็นๆจะมีคน ตอนอีกสักพักหนึ่งจะมีคนมาอีกหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็มีแค่ผมอยู่คนเดียว เงา ทางฝั่งด้านนู้นจะเป็น น่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะ ด้านนู้นน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ารู้ว่ามีร้านอาหารผมจะไม่ หาข้าวมา แต่ก็ห่อมาแล้ววันนี้ฮะ ก็มาครั้งแรกฮะอ่างนี้ไม่เคยมา ครั้งแรกของผมเลย สำหรับอ่าง จำบอน โอ้เม็ดสับประหลาด มีฟองนะฮะ ไม่รู้ปลาอะไรนะฮะเล่นฟองขึ้นแบบ สัตว์ใหญ่แน่นอนฮะ น่าจะสัตว์ประหลาดนะฮะ โยกซ้ายโยกขวา โยก โยกแล้วก็เงียบ อ้าว ยังไงล่ะ อาการนี้ก็เกี่ยวไปสิครับไส้แตกกันเลยทีเดียวเชียว เกี่ยวนะฮะ ฟาว หนึ่งแต้ม เดี๋ยวตกไม้นี้เสร็จผมจะตกเปลี่ยนไปตกเป็นไม้ตายนะฮะแล้วก็จะใช้อาหารล้วนเลยไม่ผสมขนมปังแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ทุ่นดอกนี้นะฮะตกไม้ตายนะฮะ เป็น ทุ่นของน้าตั้มหรือว่ามะตะ ทุ่นวาดมือนะฮะ สวยๆ ตื้อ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  ตื้อครับตื้อตื้ออิหยังวะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันยี่สกไทยนี่หว่า อียะ โอ้สวยงามครับเพื่อน ยี่สกไทยนะฮะ ว้าว โคตรสวย <laughs> เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปลาเริ่มเข้าแล้ว ครับตัวเมื่อกี้เป็นยี่สกไทยนะฮะใส่สักประมาณ 4-5 ขีดเห็นจะได้ มาตามได้ แถวนี้มีต่อก็ครับนี่ ทั้งปุ่นมีอะฮะ อ๋อ ครับได้มาอีกตัวแล้วนะฮะ ยี่สกไทย ตัวเล็กจัง โอ้โห ไฟกำลังวิ่งดีนะฮะแว้นๆเลย เมื่อกี้เปิดกล้องไม่ได้นะฮะ กล้อง overheat สวยเลย2แต้มแล้วครับผม เดี๋ยว ชมกันต่อนะฮะ โอ้โห กี้ยี่สกไทย อันนี้ยี่สกเทศนะฮะ โอ้โหตัวนิดเดียว ขังไว้ก่อนเดี๋ยวจะปล่อยค่อยว่ากัน นี่แน่ เต็มปากจ้ะ ปลานิล นี่นะฮะ ตัวกระเปียกเดียว แม่ ฮักเลยนี่ ว้าย เนี้ยถ้าเปลี่ยนผมได้เอามา เรียบร้อยครับ คันหักเลยนะฮะ
เรียบร้อยครับ คันหักเลยนะฮะ
คันมันน่าจะร้าวมาก่อนแล้วนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ ตอน แรกเหมือนจะโดนตะกั่ว เอ้ยไม่ใช่โดนตะกั่ว ไปฟาดโดนร่มทีนึงนะฮะ น่าจะร้าว ก็เลยสภาพเป็นอย่างที่เห็นนี่ฮะ อะไหล่เป็นพันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนคันแล้วตกต่อนะฮะ ไม่เป็นไร ขึ้นนั่งบอกไม่ได้ด้วย เปียกครับ ที่มันหักแล้วผม กระโดดลงไปคว้า ท่อนที่มันหักนะไม่งั้นเรียบร้อย ไปทั้งยวง ดีที่ตั้งสติได้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปลี่ยนไปใช้เป็น ไฮบินนะฮะ ไฮบินเจเยียนะฮะระยะ 4.5 เหมือนกัน ไม่รู้ว่า ปลามันแตกฝูงไปแล้วหรือยังฮะเพราะเมื่อกี้กระโดดลงน้ำตูม กลายเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียว ครับผมก็ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบ5 โมงละ5 โมงแล้วมั้งเก็บของตั้งแต่ 4:40 นะฮะต้องกลับแล้วพอดีผบ.ทบ.เรียกตัวกลับด่วนนะฮะ ไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบกนะครับผู้บัญชาการที่บ้าน เมียตามแล้ว ต้องกลับแล้วฮะเดี๋ยวส่งงานให้เพื่อนดูนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ มันดิ้นซะเหลือเกิน หน้ามาทาง นี่ฮะ ก็ มียี่สกไทย3ตัวนะฮะแล้วก็มี ปลาตะเพียนปลาเล็กปลาน้อยนะฮะแต่ว่า ผมน่าจะเอาเฉพาะยี่สกไทยกลับไปเลี้ยงนะครับเพราะว่าเพื่อนผมบอกว่าอยากได้เอาไปเลี้ยง เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงนี่ เลย สวยๆอย่างนี้เลยเอากลับไปเลี้ยงนะฮะ ลงไปก่อนหนึ่งตัว นี่ตัวหนึ่ง สวยลายสวยมากครับ ตัวนี้เป็นยี่สกเทศนะฮะตัวเล็กมากปล่อยครับผม ไป นี่ตัวที่3นะฮะ กลับไปเลี้ยงนะครับ3ตัว ส่วนที่เหลือฮะปลานงปลานิลปลาสร้อยผมปล่อยหมดนะฮะเพราะขี้เกียจทำกับข้าว ปล่อยหมด โอเค เอ้ยชุบ ครับสำหรับวันนี้ก็ โดยรวมก็ส่วนมากจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยที่เข้ามา กินนะฮะแล้วก็ จะมีปลาใหญ่เข้ามาบ้างประปรายนะฮะแต่ก็ไม่โดนเพราะว่ามันไม่ทันปลาเล็กปลาน้อยนะฮะ สรุปวันนี้เราก็ได้ยี่สกไทยไป3ตัวนะครับเอากลับไปเลี้ยงแล้วกัน แล้วก็ มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยคันหักนะฮะ ของผมเป็น เทียนกังนะฮะหัก ค่าเสียหายน่าจะ1,000 กว่าบาทนะฮะไม่น่าต่ำกว่า1,000 1,200 1,300น่าจะมี ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็อย่างน้อยก็มีคลิปให้เพื่อนๆไปรับชมกันนะฮะแต่ว่า บางคลิปอาจจะไม่ได้เห็น อาการทุ่นอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าปลามันเข้ามากินแบบประปรายจริงๆบางครั้งก็เปิดกล้องไม่ทันบางทีกล้องก็ overheat อีกปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนท้ายคลิปนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าอะไรยังไงก็ มาลุ้นกันอีกทีนะฮะส่วนวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ